มารวมกันยึดมั่นในสามัคคี อย่าให้มีสิ่งที่มองใจ สามัคคีนี้นำเราไป สู่หลักชัยขอให้เราสย
ขอเชิญ รวมพลังน้ำเงินขาว นักเรียนเก่ามหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา ร่วมงานชุมนุมนักเรียนเก่ามหาวชิราวุธครั้งที่ สี่สิบสาม ในวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ สโมสรทหารบกวิภาวดีกรุงเทพมหานคร ท่านอนุกูลปีดแก้ว ปลัดกระทรวงพม.ประธานจัดงาน พร้อมด้วยพันตำรวจเอกถาวรผลกล้า
วันเวลา
ประธานรุ่นมว
พาเรา
แปดสามอัศวพาหุเป็นเจ้าภาพ
กลับมายืนที่เดิม ที่ที่มีเราทุกคน เดินกอดคอในวัน สัญญาไว้ไม่ลืมว่าจะรักและยังผูกพัน มันคงและเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ที่แห่งนี้ยังมีเพื่อนเลือดมอวอไม่เคยทิ้งกัน สายใยเชื่อมโยงชุดหลังสร้างพลังให้เป็นหนึ่งเดียว น้ำเงินขาวยึดเหนี่ยวไม่ทอดทิ้งกัน
กูรักเพื่อนว่ะ
เรารักเพื่อนทุกคนครับ
ผมไม่ทอดทิ้งคุณครับ
ถึงเขาจะเป็นยังไงเขาก็คือเพื่อนเราทุกคน
เพื่อนกันตลอดกาลครับ
เพื่อนกันก้าวไปด้วยกันตลอดไปครับผม
เพื่อนคือความผูกพัน เป็นเพื่อนกันและอย่าทิ้งกันนะ
เตะบอลน้ำชาโรตีเก้าอี้ขาว
การเป็นเพื่อนไม่มีจุดจบค่ะ
สัญญาไว้ไม่ลืมว่าจะรักและยังผูกพัน มันคงและเป็นเพื่อนกันตลอดไป
แล้วพบกันนะลูกน้ำเงินขาวทุกคน ในวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ สโมสรทหารบกวิภาวดีกรุงเทพมหานคร อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code เข้าร่วมงานพร้อมเพรียงกัน